สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูหอยลายสามรสค่ะ ทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะ จะเอาไปทำกินหรือว่าต่อยอดทำขายสร้างอาชีพก็ได้ ทำยังไงให้รสชาติอร่อย พร้อมเคล็ดลับในการทอดหอยลายให้มีความกรอบค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูหอยลายสามรสค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อหอยลายประมาณหนึ่งกิโลค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ พริกป่น เกลือ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เนื้อหอยลายที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะแม่ลุงแนะนำว่าให้ล้างให้สะอาดดีเลยค่ะ แล้วก็ นำมาซับให้แห้งแบบนี้เลยนะคะ จากนี้เราก็จะนำมาคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ถ้าไม่มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้คือคลุกบางๆนะคะ ไม่ได้คลุกหนามาก ถ้าคลุกหนาเนี่ยจะกลายเป็นชุบแป้งทอดนะ เวลาไปทอดเนี่ยเขาจะได้ เขาเรียกว่าอะไร น้ำมันไม่กระเด็นนะคะ เพราะว่าหอยเนี่ย มีน้ำในตัวเวลาไปทอดเนี่ยจะกระเด็นนะคะ และที่สำคัญจะทำให้หอยของเรามีความกรอบค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันค่ะ น้ำมันร้อนก็นำหอยลายของเราลงไปทอดเลยค่ะ อย่าทอดให้แน่นจนเกินไปนะคะ เนื้อหอยลายหนึ่งกิโลนี้ก็ เวลาทอดออกมาแล้วเขาก็จะยุบตัวก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน อันนี้ใช้ไฟกลางนะคะ ทอดพอเขาเหลือง แม่ลุงจะทอดสักสองรอบนะคะ รอบแรกจะทอดแค่เอาพอเหลืองนะคะ นี่นะคะทุกคน เหลืองประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ ทอดให้หมดทั้งหนึ่งกิโลนี่เลยนะคะ รอบแรกเหลืองประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากที่เราทอดรอบแรกไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดต่อรอบสองค่ะ โดยการใช้ไฟแรงเลยนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้หอยลายของเรามีความกรอบนะคะ เราก็จะนำหอยลายของเราลงไปทอดอีกรอบค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ ค่อยๆทยอยทอดก็ได้นะคะ ไม่ต้องทอดทีละเยอะๆ มะลุงก็จะเอาความกรอบประมาณนี้นะคะ ใครจะเอากรอบมากกว่านี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็ตักขึ้นมาเลย เราก็จะทอดต่อให้หมดเลยนะคะ นี่ขนาดมะลุงซับหอยแห้งดีแล้วนะคะ แล้วก็คลุกแป้ง เขาก็ยังแตกอยู่นะคะ น้ำมันแตกดังปุ๊บปี้ปุ๊บปี้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าไม่คลุกแป้งนี่หนักกว่านี้อีกค่ะ เพราะว่าหอยเขามีน้ำในตัวนะคะ น้ำมันจะกระเด็นอยู่แล้ว ก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีเลยค่ะ นี่ก็คือเนื้อหอยลายที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หนึ่งกิโลก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เขายุบตัวลงแล้วนะคะ ในส่วนของความกรอบก็จะกรอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของน้ำสามรสกันค่ะ เรามาทำในส่วนของน้ำปรุงสามรสกันนะคะ ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ แม่ลุงใส่น้ำมะขามเปียกลงไปประมาณหกช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของน้ำมะขามเปียกด้วยนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรให้เน้นชิมเอานะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บก็ได้ แม่ลุงใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะพูนนะคะ เกลือนะคะแม่ลุงใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาก่อน อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เกลือเพราะไม่งั้นจะเค็มเอาเพราะว่า เราต้องชิมเนื้อหอยลายด้วยนะคะ ว่าเนื้อหอยลายของเราเนี่ย มีความเค็มมากหรือน้อยนะคะ จากนี้ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆในการเคี่ยวนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีเลยค่ะ อ่า น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ลองแตะชิมดูนะคะว่าอยากได้รสประมาณไหน ปรุงให้ออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มตามนะคะ สามรส อืม แม่ลุงได้ชิมหอยลายของแม่ลุงแล้วนะคะ ก็เค็มไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ลุงขอเติมเกลือลงไปอีกนะคะ เติมเกลือลงไปอีกนิดนึง แม่ลุงก็จะใส่เป็นพริกป่นลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้เขามีความเผ็ดปะแล่มปะแล่ม เผ็ดนิดนึง ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ลุงก็จะรอให้เขางวดกว่านี้นะคะ แล้วค่อยใส่เป็นเนื้อหอยลายลงไป ถ้าเราปรุงน้ำปรุงสามรสลงไปแล้วรู้สึกว่าเยอะไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถตักออกก่อนได้ เพราะว่าถ้า หอยลายเรามีน้อยเราใส่ลงไปเนี่ยจะทำให้หอยลายสามรสของเรามีความ แฉะนะคะ มีความไม่พอดี ถ้าไม่พอค่อยราดเพิ่มนะคะ เราก็จะตักออกก่อน อ่าแม่ลุงจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะรอให้เขาเดือดพล่านกว่านี้ก่อน น้ำตาลของเราก็เหนียวได้ที่แล้ว ก็ใส่เป็นหอยลายของเราลงไปคลุกเลยค่ะ คลุกให้ทั่วเนื้อหอยลายดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆ ใครก็ทำตามได้ พักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยใส่กระปุกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหอยลายสามรสนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ จะกินกับข้าวสวยข้าวต้มหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ หอยลายกรอบๆคลุกกับน้ำปรุงสามรสอร่อยมากๆเลยค่ะแถมทำง่ายด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ